ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วันนี้ Car of Know จะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับประโยชน์และหน้าที่ของเวสเกต สำหรับเวสเกตนี้ โดยทั่วไปแล้ว จะติดมากับเครื่องยนต์ประเภทที่มีระบบอัดอากาศมาให้ หรือเทอร์โบนั่นเอง สำหรับหน้าที่ของเวสเกตนั้นคือ การควบคุมแรงดันอากาศที่ถูกดันออกมาจากใบพัดของเทอร์โบ ให้อัดเข้าไปในท่อไอดีในปริมาณที่เหมาะสม หรือตามค่าแรงดันที่กำหนดเอาไว้ ตามการใช้งานของรถคันนั้นๆ ส่วนการทำงานนั้นมันจะเริ่มทำงาน โดยการใช้แรงดันไอเสีย มาปั่นให้ใบพัดทางโข่งหลังของเทอร์โบ ซึ่งอยู่บนแกนเดียวกันกับโข่งหน้าของเทอร์โบ ซึ่งสามารถดูดเข้าเครื่องได้เลย โดยไม่ต้องอาศัยระบบไฟฟ้า หรืออะไรใดๆทั้งสิ้น และเวสเกตนี้มันจะสามารถตั้งค่าแรงดันได้ ถ้าหากเป็นของแต่ง แต่ถ้าหากเป็นเวสเกตที่ติดมาจากโรงงานนั้น มันจะถูกตั้งค่าเอาไว้แล้วจากโรงงาน โดยถ้าหากแรงดันไอเสียนั้นเกินกว่าค่าที่กำหนด เวสเกตจะทำการบายพาสไอเสียนั้นออกทันที เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์เสียหาย เวสเกตนั้นแยกได้สองประเภทดังนี้ หนึ่ง เวสเกต จะแยกเป็นเวสเกตแต่งที่ทางผู้ผลิตได้นำออกมาจำหน่าย โดยในบ้านเรานั้นจะมีอยู่มากมาย ส่วนราคาเวสเกตนั้นก็มีตั้งแต่หลักพันต้นๆ ไปจนถึงพันปลาย ซึ่งข้อดีของเวสเกตนั้น บูสต์จะมาได้แม่นยำขึ้น มาไวขึ้น แถมยังสามารถปรับตั้งได้ สอง เวสเกตกระป๋อง หรือเวสเกตชุดเดิมที่ติดมากับเครื่องยนต์ ซึ่งการควบคุมแรงดันนั้นจะไม่สม่ำเสมอ เช่น เวลากดคันเร่ง ปกติบูสต์ที่ สิบ ปอนด์พอดี แต่พอกระแทกคันเร่งอย่างรวดเร็ว ก็จะเลยไปเกือบอีก สอง ปอนด์ ก่อนที่จะกลับมาที่ สิบ ปอนด์ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่